ดวงชะตาของท่านที่เกิดในราศีสิงห์ประจำเดือน กุมภาพันธ์ พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ผู้ที่เกิดในราศีสิงห์คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคมถึง สิบหก กันยายน ชาวสิงห์เดือนนี้จังหวะดวงดาวค่อนข้างเหนื่อย เหมือนกับว่าคุณทำอะไรไปแล้ว คนมองไม่ค่อยเห็นผลงาน หรืออาจถูกปาดหน้าเค้กแย่งผลงานไป ดังนั้นขอให้ระมัดระวังโดยเฉพาะใครทำงานเป็นเบื้องหน้าเป็นที่รู้จัก หรือต้องออกไปพูดคุยพรีเซนต์ บรรยายในงานประชุมสัมมนา อาจมีคนเข้ามาแอบแทงข้างหลังแย่งชิงผลงาน หรือแย่งความดีความชอบจากคุณไป อย่างไรก็ตามดวงดาวแบบนี้ไม่ได้เป็นผลในระยะยาว แต่จะส่งผลแรงในช่วงกลางเดือนไปจนถึงสิ้นเดือนกุมภาพันธ์เท่านั้น พอผลจากเดือนนี้ไปก็จะคลี่คลายมากขึ้น แต่ในทางกลับกัน หากคุณทำงานในลักษณะเป็นเบื้องหลังหรือทำงานเพื่อคนอื่นอยู่แล้วเช่น คอยจัดเตรียมข้อมูล ส่งต่อให้คนอื่น ผลิตสินค้าให้คนอื่นนำไปขายต่อ หรือผลิตชิ้นส่วนให้คนอื่นนำไปประกอบ ดวงดาวแบบนี้จะกลายเป็นสิ่งที่ส่งผลดี สำหรับเรื่องการเงินเดือนนี้เป็นเดือนที่รายจ่ายหนักเลยทีเดียว ขอให้ระมัดระวังปัญหาหนี้สิน บางครั้งคุณอาจไปก่อหนี้ได้โดยไม่รู้ตัว หรือมีเรื่องเสียเงินแบบที่ไม่ควรเช่น เสียค่าปรับ ค่าธรรมเนียมต่างๆ หรือมีเรื่องจ่ายที่ต้องจับจ่ายใช้สอยเกิดขึ้นเรียกว่าเป็นการเสียเงินเล็กๆน้อยๆที่เข้ามาค่อนข้างเยอะ ส่วนรายได้ก็ยังไม่คึกคักเท่าไหร่ถือเป็นเดือนที่ต้องวางแผนเรื่องการเก็บออมให้ดี ส่วนเรื่องความรักยังไม่ค่อยแนะนำเพราะช่วงนี้ดวงดาวค่อนข้างแรง หากใครตัดสินใจเริ่มต้นความรักขอให้ใจเย็นๆไปก่อน รวมทั้งใครที่เพิ่งคบหาดูใจกันใหม่ๆ ก็ต้องระมัดระวัง เพราะคุณกำลังอยู่ในช่วงที่เปราะบาง อาจมีการเปลี่ยนแปลงหรือเปลี่ยนใจกระทันหันเกิดขึ้นได้ นอกจากนี้คนที่มีคู่มีแฟนแล้วขอให้ใจเย็นๆเช่นเดียวกัน อาจมีการสื่อสารผิดพลาดทำให้เกิดการเข้าใจผิดจนกลายเป็นประเด็นปัญหาในเรื่องความรักตามมาได้ อีกหนึ่งเรื่องที่ต้องเตือนคือเรื่องของสุขภาพ เพราะมีปัญหาเรื่องโรคภัยไข้เจ็บเกิดขึ้นได้ง่าย ช่วงนี้หากใครเดินทางบ่อย ไม่ค่อยได้พักผ่อนก็ยิ่งต้องระมัดระวัง อาจมีอาการเจ็บป่วยโดยเฉพาะบริเวณกล้ามเนื้อและกระดูกได้ง่าย ต้องดูแลเอาใจใส่ตัวเองให้มากยิ่งขึ้น